สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาส่องดูเห็ดนะคะออนเจอแล้วแต่เป็นคล้ายๆเห็ดดินนะออกเยอะมากเรายังไม่เห็นเห็ดผึ้งนะคะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะคล้ายๆเห็ดดินบ้านเราเลยค่ะ เห็ดดินหรือว่าเห็ดอะไรออกเยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวพาลงไปดูตรงนี้นะคะ นี่ นี่อยู่ตามเนี่ย เยอะมากทุกคนแต่ไม่ใช่เห็ดผึ้งนะ ออนไม่เคยกินนะออนก็จะไม่เก็บนะทุกคน ดอกเหลืองๆอย่างนี้เยอะมากเลยทุกคน แต่ยังไม่เห็นเห็ดผึ้งนะคะออนเพิ่งมาค่ะ เพิ่งมาได้10 นาทีแล้วก็แวะมาดูตรงนี้ที่เราได้เห็ดเยอะๆนะคะ ตรงนี้มีแต่เห็ดดินทั้งนั้นเห็ดผึ้งยังไม่เจอนะคะ นี่ทุกคน เห็ดแบบนี้นะออกเยอะมาก คล้ายๆเห็ดดินบ้านเรานะออกเยอะมากกับเห็ดแดง ออกเยอะโอ้ย นี่เห็ดผึ้ง ดอกนี่ดอกกี่ แก่แล้วทุกคน แก่แล้ว นี่ออนไม่ได้มานานแล้วนะทุกคนนี่ทุกคนเห็ดผึ้งแก่ดอกหนึ่ง ผึ้งแก่ นี่เห็ดผึ้งเกาลัก แก่แล้วค่ะทุกคน เห็ดผึ้งเกาลักแก่แล้ว นี่ทุกคนเห็ดดิน เห็ดดินเห็ดน้ำหมากออกเยอะมากเลย แต่เห็ดผึ้งเราไม่เจอนะเห็ดผึ้งเรายังไม่เจอเลยทุกคน เจอดอกแก่ ทุกคนเห็ดดำขาเหลือง กำลังออกค่ะ ปีที่แล้วมันไม่ออกนะแถวนี้ทุกคน เด่นปีนี้มันกลับมาออกอีกแล้ว นี่ดอกกำลังสวยเลย ปีที่แล้วมันไม่ออกแถวนี้ ปีนี้กลับมา นี่ทุกคนดอกกำลังสวยเลย ขาเหลือง หุยเลย นี่ดอกกำลังสวยเลย โอ้ ดูค่ะทุกคนดูตรงนี้ แถวนี้ออกเยอะเลย ดูไม้ออกเยอะเลย เก็บไปอบแห้งนะอบแห้ง เราเจอแต่เห็ดผึ้งแก่นะทุกคน เห็ดผึ้งอ่อนเรายังไม่เจอเลย เจอดอกเห็ดอันนี้เอา กำลังออกเยอะเลย แป๊บเดียวนะคะได้เยอะแล้ว ไม่ได้เห็ดผึ้งก็ได้เห็ด ดำขาเหลือง ไป ดูทุกคนดูดูดูสวยมาก นี่ดู ชองทาราใช่ไหม ชองทา นี่ กำลังออก แสดงว่าไม่มีคนมาเก็บ ดูแถวนี้ดำ ดำแล้วก็แก่ด้วย ออนไปดูเห็ดผึ้งก่อนนะคะ ถ้าไม่มีเห็ดผึ้งก็จะกลับมาเก็บเห็ดอันนี้อีกนะคะ เพราะว่ากำลังออกเยอะเลย นี่ทุกคน ว่าแต่มันไม่ออกนะ ออนไม่ได้มา3 อาทิตย์แล้วนะทุกคนเลย อันนี้ก็จะไปทำเชื้อนะทุกคน แก่เลย นี่ทุกคน เห็ดผึ้งว่าแต่มันไม่ออก พอเจอก็ดอกแก่เลย กำลังกินอร่อยนะคะทุกคนดอกเท่านี้ อ้าวน้ำ น้ำ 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 นี่ทุกคนเก็บแป๊บเดียว ดูจุ่มนี้ทุกคน ดูจุ่มนี้ นี่เด้อ ดู นี่ดอกแก่ โอ้ยดูดูดู ออกเยอะเลยทุกคน แต่ดูมันจะแก่แล้วไม่เอาค่ะ ดูทุกคน เยอะมาก
Get
โอ้ได้ได้ได้ นี่ดอกใหญ่ โอ้ ผึ้งเกาลัก
Here.
Where? What? Oh.
Look, there's one here. Mum.
Hmm?
Here. Here.
Get the nice one.
Oh, look.
ทุกคน พอเห็ดผึ้งไม่ออกนะ เห็ดอันนี้ก็ออก แทนเห็ดผึ้งเลย เห็ดตายเบื่อนะทุกคน ออกเยอะ แล้วก็เห็ดน้ำหมากเยอะมากแหละทุกคน ทุกคนวันนี้เรายังไม่เจอเห็ดผึ้งนะคะ เจอดอกแก่ ได้4ดอกนี่แหละค่ะ แล้วก็ได้เห็ด อะไรเห็ด ดำขาเหลืองไปนิดนึงนะคะ เอาไม่เยอะค่ะ เพราะว่า บางทีเราเอาไปแล้วเราทำกินไม่หมดก็เสียดายไม่อยากไปทำลายมันก็เอาไปแค่ที่เรา กินนะคะ ตอนนี้ออนก็กำลังจะเดินไปดูตรงที่เราได้เห็ด ผึ้งดอกใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เพราะออนไปดูตอนวันนั้นมันเราได้ดอกเดียว แล้ววันที่แล้วก็คือมันแก่แล้วก็เน่าหมด แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกไหม ปกติถ้าเห็ด ที่นี่ออก เดือนที่แล้วเยอะ เดือนนี้ก็อาจจะไม่มีนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่หวังอะไรมากค่ะ เจอก็เอาไม่เจอก็เอานะคะทุกคน ทุกคนเมื่อกี้ที่คนเจอไก่ป่า วิ่งตะลุดตะลุดตะลุดไป จะอยู่ไหม หรือว่ามันบินไปแล้ว มันจะเข้าป่าแล้วนะทุกคน มาแล้ว2ตัว เห็นไหมทุกคน ตัว ตัวผู้ วิ่งหนีแล้วทุกคน วิ่งหนีแล้ว มันยังไม่ยอมบินหนีนะทุกคน ยังวิ่งต่อไป ซื้อวิ่ง มันยังวิ่งต่อไปทุกคน วิ่งตามทางเลย ยังไม่ยอมบินเลยทุกคน วิ่งไปอยู่นู่น วิ่งไปตรงนู้นสองตัว ทุกคนออนไปด้านนี้นะ นี่ทุกคนสรุป <laughs> วันนี้เราก็ไม่ได้เห็ดนะคะออนก็ขอยุติคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เราได้แต่เห็ดดำขาเหลืองแค่นั้นนะคะ ก็พอกินค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Mala Lifestyle ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย